สบายดีทุกคนมืเอนี้มาพบกับแมตต้สะพายบ้านสวนนะจ๊ะมืเอนี้เฮามาเปิดคลิปอยู่ป่าเนาะทุกคนป่าเป็นสวนอีกบ่อนนึงที่ค่อปูเมตต้ซื้อไว้เนาะเพิ่นวันสี่ในอนาคตนะจ๊ะเพิ่นว่าสีเฮ็ดอ่าเฮ็ดอย่างเนาะเออเฮ็ดสวนยางปลูกยางเนาะแต่ตอนนี้ยังบุกเบิกยัก้นกันก็แล้วงแล้วแหละ ก็ยังบอกบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เราทนข้งแรกที่เมตีมานะเมื่อนี้ฮะอ้าหนทางสุดยอดหนทางเพรแหงซุปเปอร์อัลลันจังว่าบอกให้เอารถจักมาฮะนะเมตีก็เลยแบบอันได้มาครั้งแรกเมื่อนี้เลยเอาของอยู่ของกินมาส่งซุเปอร์เลยพวกหิวข้าวแล้วมาได้กินแต่แซวพวกซุเปอร์พากันออกมาแต่แซวเนาะป้าตอนนี้ก็สิบสองโมงก็แมนยู่ว่าหิวข้าวนะทุกคนตัวเปอได้กินข้าวเช้าเลยเดะอันนี้คือ 阿拉ทำมาจอดโค้งเล็กอันนี้ทางหลังเด็เห็นไหมคะภาเภีดของกินก็นแม่ขโมกขโมงมาส่งของกินเบินลงไปหมดหรือยังหิวเข้าพอโทรวาส่งสามสี่ห้าสายจะพูดหิวเข้ามาติชิปินกองหลังให้เบิรงนะจ๊ะเบิรงแบบกว้างๆเลยนี่แเดดฮอนซ้ำได้คุ้ม โอ้เขาให้เนาะได้โฮมเดียวเี่ย่นี่บนชิพเวนสนกะเพราะว่าตัวนี้ก็ยังบ่ได้มุมบริหากระจอดจอดกันยังบ่งแล้วไปมปาเจอกับพอ่อดอยกินนี่ตั้งกับอามาณเดียวนี่เด๊ะเราแบบกินข้าวป้าเลยวันนี้เนาะขากะลิสวัสดีค่ะคุณแม่เฮากับขมุขมุมข่มคือกันเนาะ ฟ้าคือการเบิกอ,อาหารการันกินข้าววันนี้มากินข้าวอยู่ป้าอาลีโหทุเรียนก็หอยต้องแรงอันนี้นบบจะเป็นขั่วผักบวบทีเป็นแกงชั้นพเจริญมีน้ำคหลายเลยนี่กินแบบนี้เลยเด่เกี๊ยวไข่เกี๊ยวแห้งปะ ธรรมดามทำเบ,บิง่งทำเบ,บิ่งสายเพิ่งโทรไปธรรมดาแม่ป้าผู้ใดโทรมากมันเนาะแดดโอ้แดดคักอิริมาเนี่ะโอ้ทองฟ้าก็งามงามทุกคนเอ้ยโอ้ทองฟ้าสีทะเลคักอีิริสวยมากอันนี้คัะคือสิได้จูดบอน,นี่ยค่ะส,สวยป้า เอันนั้นก็เมนเทียงหน้าของชาวบ้านที่อยู่ไกลกับสวนตอนนี้นะทุกคนว้ายง่ายกับสวนไม้ที่เพิ่นสิปลูกอย่างจากสีไ้จากต้นคือสิบปทัดเลยปีนี้ปีหน้าคนเลยได้เทียงชาวบ้านที่อยู่ไกลๆกันกับเฮาเนาะบูวามีนคนอยู่หรือบ๊อวู้บัดขาเมื่อไม่ตีสี่รีวิวหนทางนะทุกคนหนทางมานี่ป้าคันขี่รถจักร,กน,ร,รนะกน,นี่นก,ก็เมนแบบ เกียกซ้ายเกียกขวามันเป็นหนองขี้ตมมันมีหวยมีอย่างครบสุดเลยมีแทงน้ำอีกคนเห็ดนี่ที่สวนหลังใหม่บรรยากาศก็งามนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้เบิ้งบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆนี่สวยมากค่ะ เ,เตรียมอาหารให้เจเพิ่นเตรียมก็บ่มีอยา่างไรแล้วเขาวาฮอเฮ็ดใส่กล้องใส่กล้องมาแล้วมีตักกินเลยมีเกงจือ้อไข่เจียวขวัวปักบวบอาเพิ่นโฮออ,นอันธงยางไว้ข้างแม่บอนเพิ่น,นให้เมียมตีนางเป็น ไปเอาให้หนูมาได้บอจะเลิศจะเลิศเมื่อยผัวผัวที่ดีคือเตัผัวไม่ค่ะตังก็มีอย่างนั่งตัวมันนุ่มๆตัวมันอ่อนเนาะมาจะทุกคนกินข้าวปลาเด้ออืมผู้อิ่มหลยยังไม่ได้กินสำอิ่มละตอนนี้เราก็

มาขนบฮอนไปได้นคกมากินนมักวิวมัเนี่แหละงามในทองพาอยู่ในต่วจำมาจองตอือิ่มบฮิวบันได้ันนะมาบังอ ไม่ตามเบิ่งโทรศัพท์โอ้เจ้าผู้ใดโทรมากันเรากะดี <laughs> กินกล้วยมาเจียบทองวันนี้จะได้กล้วยเพิ่นไปไนแรงเละเอากล้วยมาได้วสใกล้วยนีดนึงเอามาเฉลิมพ <laughs> อดีเลยต <laughs> <laughs> ี่ใช่ตัวชื่อบอกกล้วยไว้มา <laughs> อ้า <laughs> ทุกคนแซ่ฟๆอยู่เด้อข้าวปลามาเนี่ยทุกคน หลังจากจากินข้าวแล้วก็เริ่มทำงานเสียงกะดังโนะทุกคนเพราะว่าเปิดจักรเปิดจักอ่าจอดทูบเม่ดีขออนุญาตว่าดังๆเด้ดเอคิดอะไรเสียงจักดังๆนะทุกคน ก็ต้องได้ใส้จักได้โจทย์อ่าหลังคาไม่ได้เห็นเด้อขอตีตอนนี้ครับสิได้ออกเมือก่อนอาลันเราเพว่าเพิ่พนยังหิดเวียกอยู่มาส่งอาหารเพื่อแล้วกัน เมื่ออารมัยบ้านสวนต่อเนาะทุกคนเมื่อกับคุณแม่ต้าค่ะ,ะมาแล้วไปดีนชี้ทางเมือให้ทุกคนเบิ้งเดิมรีวิวทางเมือคนทางเละเทะมากเลยไปค่ะไปดูทางไปซื้ <laughs> อบบ <laughs> ดูทางกลับบ้านดูทางกลับบ้านนะคะมันวิดตอนนี้ก่อน เพราะมันเป็นคันนาได้แถวนี้กอะเอ๊กดินอันนี้เป็นคันนาซื้ดินกับเดียมันโมเมนดินแบบมันเป็นป่าเลี้ยงม,มันมีต้น,น,มน,นไม้มีคันนาเราซื้อเพื่อเพื่อเอาไปปลูกทุนดินบ้างนิดินึ่งอันั้นคือคันฝายน้องเพื่อนกันได้น้องอีกเลยฮะไส้ก็ต้องมีน้องมันจะเป็นพายนย่างไส้ซุ่มหินเนาะ ห้อมยู่ทางนอนเลยเสียว <c oughs> ยื่อต่อไปคนแรกเราซื้อบีก็สีทองฟ้างาบงามเลยอยู่ในกองเบิงอันนี้ก็งามขึ้นแบบมันมีปลาสีเขียวแล้วก็ทองฟ้าสีทะเลน,นะ ไป,ปนไหนเนาะ,ะกับเทียวกับห้อิดน้มันมีปลามันกระโบวงปันไหนอันนี้มันมีปามมลาเราหลีดหวนทางให้ดูมีอีกหนองอีกุ่ตมเนี่าายไกดเฮือนเดลน,นี้เ้ากระปุกมันม,มีเถียงมาไกล ฟ้าสวยมากเลยอออดอนดอนดอนจังเลยอเออดิเข่าเลยทุกคน<า>นะจะวาดเอาได้นี่นะบริดัรมสวงามอมชุม มาซาจามาซาที่หาดูได้จากบ้านนอกเราอยู่กรุงเทพอยู่พวกกันมมีกลาบ่มีไหนแบบนี้มีก็ต้องแบบออกไปนอกๆอะไรพแตะละมือคนไทยต้องแบบหางเด็กงานเนาะในเมืองนี่มีแต่ตึกมีแต่คอนโดบ้านเทามีแต่ป่ามีแต่ผู มาได้อยู่แต่ก็ย้างอยู่ว้วความเป็นขุ่มแล้วก็มีห่วยมีต้องปูซินพูซินก็แบบเคยมาฮะนะผู้ที่เคยมากเป็นต,ตีนี่คิดทางกระทอดใจแล้ว <c oughs> เป็นโซ่เป็นขุ่มเว้ยชิโอล้คนรอเด้อห่วย ถไายชาวบา้านอ้าว้าตันเฮาตันเบอได้เบอร์อเยอันนี้แหละหวยทุกคนเลยอยู่ประเทศอื่นแลหละทะเลบ้านเ้าเอิ้นหวยจ้าได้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 เบอร์อลไรว่าที่จิงนี่เนีอ่าความเป็นจริงมันนี่เป็นประบสูงๆเลยทุกคน ในโทรศัพท์นี่คือธรรมดาเนาะได้ป๊อกตัวซีไปอยู่ลงมือมาจะลบมือได้บอ่ได้หรอวันได้จะเก้คอยท่านั่นแหละจะตัดคคยสิเนี่ยปูงทางขึ้นได้นไง อ๋อน้ำยามฝนกับศิลปะอยู่น้ำห่วยนี่มันจะเต็มฝั่งเลยโอ้แห้งเด็กเนาะต้องน้ำบุกลงไปได้ยามห่วยน้ำน้ำมาได้น้ำเอาได้น้ำจะบนคนไลยมืดหรอเวลาน้ำห่วยเดมันจะไหลไปเรื่อยท้ายอยู่รถโดนแหละนี่แหละทุกคนในทางมันก็แบบนี้แหละสุดทางเลย ยังทุกคนวินหัวรถแกงบังบัมอยู่ปะเจอกันอยู่บ้านสวนนะจ๊ะสุดเฮาสุดเยอะตูไม่ก้าเก่งมาก